ไปกันที่เรื่องราวของประเด็นที่หลายคนให้ความสนอกสนใจนั่นก็คือเรื่องของพลังงานในพื้นที่ภาคใต้หลังจากที่ก่อนหน้านี้เราตามประเด็นนี้กันมาโดยตลอดนะคะเกี่ยวกับความคืบหน้าการเตรียมการก่อสร้างโรงไฟฟ้าในพื้นที่อำเภอเทพาจังหวัดสงขลาค่ะจนกระทั่งล่าสุดมีประเด็นออกมาจากนายกรัฐมนตรีโดยเฉพาะฝากฝั่งของรัฐบาลขอให้กลับไปศึกษาประเด็นเรื่องของการก่อสร้างเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะก็ทำให้มีความคิดเห็นมาจากภาคส่วนของชาวบ้านในพื้นที่อำเภอเทพาจังหวัดสงขลาค่ะที่ออกมาเรียกร้องนะคะให้มีการเร่งก่อสร้างโครงการโรงไฟฟ้าขึ้นในพื้นที่อำเภอเทพาจังหวัดสงขลาอย่างล่าสุดวันนี้ผู้นำศาสนาในพื้นที่อำเภอเทพาค่ะมีการรวมตัวกันในการที่จะละหมาดเพื่อขอพรพระเจ้าค่ะเพื่อที่จะให้เกิดโครงการก่อสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินเทพาขึ้นในพื้นที่ โดยเมื่อวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะที่มัสยิดนะคะอิสมาแอลลียะตุหยงในตำบลปากบางอำเภอเทพาจังหวัดสงขลาค่ะ ผู้นำศาสนาที่นำโดยอิหม่ามอาริฟีนอุมาซะอิหม่ามมัสยิดอิสมาอิลียะนะคะผู้นำศาสนาและชุมชนเทพากว่าสามร้อยคนค่ะมารวมตัวกันเพื่อที่จะร่วมละหมาดฮายัตหลังการละหมาดวันศุกร์เสร็จสิ้นนะคะซึ่งการละหมาดในครั้งนี้ค่ะก็ไม่ได้จัดขึ้น แบบทั่วๆไปเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมาค่ะแต่ว่าเป็นการจัดขึ้นเพื่อจะขอพรให้พระอัลเลาะห์ดลบันดาลใจให้นายกรัฐมนตรีและรัฐบาลอนุมัติโครงการก่อสร้างโรงไฟฟ้าขึ้นในพื้นที่อำเภอเทพาจังหวัดสงขลาโดยเร็วพร้อมทั้งขอให้พระอัลเลาะห์ดลบันดาลเปิดใจให้พี่น้องมุสลิมนะคะที่เดินทางไปอดข้าวประท้วงเกี่ยวกับการคัดค้านโรงไฟฟ้ากลับมาทำอามานหรือว่าอยู่ในศีลในธรรมและกลับมาทำงานศาสนาที่บ้านเกิดเพราะในอิสลามจะไม่ส่งเสริมมนุษย์ที่จะมาทำร้ายร่างกายตัวเองจนก่อให้เกิดอันตรายทั้งต่อตัวเองแล้วก็บอกว่าเป็นข้อห้ามในทางด้านศาสนาอิสลามด้วยและในอิสลามนั้นถ้าเกิดความรู้สึกไม่เป็นธรรมสิ่งแรกที่ศาสนาอิสลามจะสอนก็คือการละหมาดและขอดุอาจากองค์อัลเลาะห์นั่นเองค่ะ ทั้งนี้นะคะผู้ที่มาเข้าร่วมกิจกรรมก็เห็นว่าโครงการโรงไฟฟ้าที่จะมีการเกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอเทพาจังหวัดสงขลาค่ะ หลายคนยังยืนยันนะคะว่าเป็นโครงการที่จะก่อให้เกิดประโยชน์แก่ชุมชนและคนในพื้นที่รวมทั้งจะทำให้เกิดความสันติสุขและความสงบสุขขึ้นและก็เกิดการพัฒนาในด้านต่างๆรวมทั้งด้านศาสนาวัฒนธรรมประเพณีให้ดียิ่งขึ้นตามไปด้วยเดี๋ยวเรามีเสียงนะคะของชาวบ้านที่ไปเข้าร่วมกิจกรรมการละหมาดฮายัตเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาค่ะ
การปฏิบัติศาสนกิจนั้นเป็นเรื่องที่จำเป็นสำหรับมุสลิม โดยเฉพาะ วันศุกร์ โดยเฉพาะวันศุกร์นั้นสำหรับผู้ชายเป็นภาคบังคับที่จะต้องปฏิบัติละหมาดวันศุกร์ที่เขาเรียกว่าละหมาดจุมอะห์ แต่ วันนี้ ที่มัสยิด อิสมาอิลียะห์ บ้านตุหยงจุดนี้ มีกิจกรรมพิเศษเป็นการละหมาด ฮาญัตการละหมาดฮาญัตเป็นการ ขอพรจากพระเจ้า เพื่อ ให้วันนี้นะครับหน้าที่มาละหมาดฮาญัตวันนี้ เป็นการขอพรจากพระเจ้าเพื่อให้พระเจ้าให้เกิดขึ้นโรงไฟฟ้าเทพา นะจุดประสงค์ถ้าหาก เป็นเป็นสิ่งที่ให้ประโยชน์กับคนเทพาและคนส่วนใหญ่ของประเทศ กับการการสร้างโรงไฟฟ้า ก็ขอจากพระเจ้าให้ ดลบันดาลให้โรงไฟฟ้าเกิดขึ้นให้ได้ แต่ถ้าหากไม่เกิดประโยชน์อะไรกับพี่น้องเทพาหรือพี่น้องทั่วประเทศ ไม่ไม่มีประโยชน์อะไรก็ ขอจากพระเจ้าอย่าให้เกิดขึ้นโรงไฟฟ้าอย่าให้เกิดขึ้น อันนั้นโดยเฉพาะเรื่องการละหมาดฮาญัตนั้นเป็นการขอพร เพื่อให้พระเจ้าได้ดลบันดาลให้เกิดขึ้นเร็วๆนะถ้าหากมี มี มีคุณประโยชน์กับพี่น้อง สังคม ทั้งประเทศก็ ต้องการให้พระเจ้าได้ดลบันดาลให้เกิดขึ้นเร็วๆครับ